มีอะไรไหม เฮ้ยน้องแดงแดงออกไปเก็บ
เฮ้ยสีแดง
แล้วจะวิ่งทำไม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม <laughs> Half Dead ค่ะ โอเคแนะนำตัวกันเลย ใครบ้างเอ่ย
ไอ้หัวไชเท้าซอยนี่ใครวะ
เลออยู่แก เอาไว้
นั่นคือคำ
มีอยู่เสียงเดียวเนี่ย
ทักทาย
นี่คือคำทักทายของตะไมการเดียนเนี่ยของผมสวัสดีค่ะหนูสมศรี 422R ค่ะ
<laughs> รู้จักที่เก่าเลยเนี่ย
<laughs> ต่อไปใครอ่ะ
คนต่อไปค่ะ
ผมก็ได้สวัสดีครับผมเนกิจำหำเท่านี้ครับผม
เอาไหน
ทำเท่านี้ แล้วก็ Wizard1st ครับผม
นะต่อไปแล้วคนสุดท้ายก็โปรกันเลยนะฮะ89นะ
สวัสดีค่ะ Progress89 ค่ะ
เล่นแบบโม stand
อ๋อโปรเกส 69ใช่ไหม
อายุ 89
ไม่ใช่นะ
โปรเกส 69
เล่นแบบโหมด standard นะครับไปเลยนะ
เอา
ไป
อ้าว
โอเค
เสียงมาเสียงเลยไง
เอ้าอ๋อตกใจนึกว่ามันไม่มีแบบมันยังไม่โหลด
ยังไม่โหลดใจเย็น
เฮ้ยมีคู่แฝดว่ะ หัวไชเท้าซอยกับใครคะเนี่ย
ไปเท้าซอยกับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเขาเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวล่ะ
สมศรีไง อ้าวโดนลงแขก
อ่าน <laughs> เดี๋
โอ้
เดี๋ยวใครโยนก่อนใครโยนก่อนใครโยนก่อนโยนก่อนโยนก่อน
ยวเอาจริงเหรอ
อ๋อตัวแถว
เฮ้ยโดนเอ้ารองเท้าปัง
เฮ้ยโอ้ย ไปแล้วไป
อะไรอ่ะ
รองเท้าโดนปั่น
ไหน
ออกจากประตูก่อน
เป็นสีส้มเป็นสีส้ม
เฮ้ยรองเท้าโดนปั่น
เฮ้ยโอ้โหอันนี้มันแรงไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ได้เขาไม่ได้อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
รอให้มันจบ
อันนี้
ไม่เอาแล้ว
ก่อนรอให้จบก่อน
ดีกว่า
เฮ้ยประตูนู้นน่ะ
โยนอะไรวะลืมละ
จีไงจี
จีค่ะจีค่ะ
อ้าวห้องนี้น่าจะปลอดภัย
เข้าไปเลยทุกคนเข้า
โดนเข้าไปห้องนู้นรองเท้าหมดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ห้องนั้นไม่ปลอดภัย
ห้องนี้ไม่ปลอดภัยห้องไปห้องหน้าถูกแล้ว
โอ้ยเดี๋
เอาเฮ้ยมันแดงมันเหลืองอ่ะ
ยวมันไม่ปลอดภัย 3ห้องเลยนะเนี่ย
อ๋อมันสีส้มสีส้ม
อุ้ย เฮ้ยมันยากเกินไปเปล่าวะ
โอ้ยแต่นี้ยังเดินได้
เดิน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 ทะแยงไปเดินทะแยงไป
เฮ้ยนี่เดินได้เดินได้
มันเดินได้เดินได้เดินได้เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ไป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 
เอาแล้วเกดไม่ได้เข้าอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้เนี่ย
โอ้ยยัดแหม่เอ้ย
เฮ้ยอุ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 ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เดินมาสวัสดี
หลบทางให้พี่เขาเดินหน่อย
เรียงอาจารย์ซีน่า
ไม่ต้องโยนนะมั้งเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องโยนแล้วเดินมาขนาดทั้งตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราอยู่สี่คนหายไปไหนคนหนึ่ง
เกตอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ เกดอยู่นี่
เปิดประตูให้อยู่เปิดประตูให้อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้วทุกคน
เอาเข้าไปสองอัน
อ่ะ
เอา รองเท้าเราไม่มีแล้ว
แล้วแค่เราแย่งกันโยนด้วยนะห้องนั้นอะ
อุ้ยแดง
อุ้ยห้องนี้เฮ้ย
ยิบหาย
เฮ้ยห้องนี้
ในห้องนู้นห้อง
แดง
ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัย ห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัยห้อง
เฮ้ยหารองเท้าให้เราด้วย
โอ
นี้ปลอดภัย
เราไม่มีรองเท้า
เคห้องนี้ค่ะห้องนี้ ห้องนี้
นี่ห้องนี้ปลอดภัย
อ๋อห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัยอ่ะเก็บ
เอาไงเอาดีเอาไงดีเราไม่มีรองเท้าแล้ว เดินเท้าเปล่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใครโยนใครโยนใครโยน
เอาขยโยน
เอาเกตโยน
อ่ะเกตโยน
ทำไมโยนแค่นี้
จุ๊ม
เกตลบเกตลบ
เอาปลอดภัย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 
หลบอะไร
แล้วเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรเดินอ่ะ
เสียงใครเดิน
ไม่มี
คนไงคน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้ยินเสียงเลื่อยเนี่ย
ได้ยินเสียงเลื่อยอยู่ทางขวาน่าจะเป็นห้องทางขวา
มีอะไรไหมเฮ้ยทางแดงแดงออกไปเกต
แล้วจะวิ่งทำไม
สวยละสวยแล้วล่ะ
ตายไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ตาย
เปิด
ตายตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะเกต
เฮ้ยพี่ไม้ไปห้องแดง
เอาตาไม้ไม่รีบอ่ะ
ฮะ
ไม่รีบอ่ะ
อยากรู้ไงกำลังวิ่งตามตามไม่ไหวเฮีย
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ หัวเท้าซอยตายว่ะ
ไม่ใช่
เท้าตาย
ซอย
ปั่นเลยถูกซอยตามชื่อไอ้เฮีย
ทำไมรีบ
ถ้างั้นแสดงว่าห้องนี้ต้องปลอดภัย
ขอรองเท้าได้ไหม
รองเท้าผมอยู่ในห้องแดงมาเอาเก็บดิ
ลองยืนดูก่อน
ปลอดภัยปลอดภัย
ห้องนี้ปลอดภัย
เข้าเลยเข้าเลย
โอ้ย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 
เปิดซ้ายเปิดซ้าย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 
เข้าไม่ทันช่วยด้วยเข้าไม่ทัน
ก็เปิดสิครับนี่เดี๋ยวโยนให้
ปลอดภัยบอกปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
เอาขวาขวา
โอ้ยเข้าไม่ได้ห้องนี้
ขัง
ปลอดภัยไหมคะห้องนั้นปลอดภัยไหม
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
ห้องนั้นขังตาย
มีเศษลูกชิ้นเนื้อ
โอ้ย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 
นี่ไง
งั้นแสดงว่าห้องนี้
น่ากลัวมากเลย
ขังตายหมด
ปลอดภัย
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจนะอาจจะสีส้มก็ได้นะ
เฮ้ย
ปลอดภัยแล้ว
ว้ายช่วยด้วย
โอ้ย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดดิเปิดดิเปิดดิรอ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 
โอ้ย
โอ้
ดีนะหันกลับมาดูก่อน
ถูก
รีบเข้าไปทำไม
เฮ้ยมันหยุดแล้วใช่ไหมมันหยุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้ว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 
พี่ไป
จริงหรือ
ลองซ้ายก่อนนะแป๊บนึง
เดี๋ยวผมโยนห้องขวาเอง
มันหยุดจริงเหรอ
ห้องขวา
เฮ้ยห้องนี้ปลอดภัยปลอดภัย
ห้องขวาปลอดภัย
ว้าปิด
เอารอด้วยแป๊บนึง
โอ้ยแดงแดงแดง
อุ้ยเกือบ
รองเท้าหยิบไม่ได้เหรอ
ตรงไปทางนี้ตรงไปทางนี้
ไปทางนี้
อุ้ย
เฮ้ยทำไมเราเหลือกันแค่3คน
ปืน
เฮ้ยปืนถูกย่างสดทำไมเหลือ3คนเอาวิชาเฟิร์สอยู่อีกห้องนึง
อยู่อีกห้องนึง
มาเร็วมาเร็ว
ต้องโยนรองเท้าไว้อีกนะมันยังเรายังไม่เข้าไปเหยียบเลย
มาแล้วผมโยนเอง
รองเท้าเหลือข้างเดียวฮะ
เฮ้ย
ยังไงยังไง
ชุรุบ
อุ้ยโอ้ยหายครับ
เรียบร้อย
หายไปเลยครับ
โอ้เอาเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้
เข้าได้เข้าได้
เข้าได้
เข้าได้
แต่อย่าไปเหยียบเท่านั้นเอง
รองเท้าข่อยหมดแล้ว
ข่อยมี
เหลืออยู่สามข้าง
หาย
เหลืออยู่สามข้าง
เหลือสามข้าง
ไป
เฮ้ยผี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 
จอห์นซีน่าเดินมาว่ะ
จอห์นซีน่าว่ะ
ตื้อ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 
โอ้ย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 โอ้โห
เฮ้ยรองเท้ารองเท้า
นี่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 
ขอ
หยิบไปหยิบไป
ได้แล้ว
งั้นห้องนี้น่าจะปลอดภัยเนอะ
เดี๋ยวเกตโยนให้
โยนสองห้องแล้วกัน
เอาเกตโยนเลย
โยนไปปุ๊บเฮ้ยอุ้ยห้องแดงโถ่เอ้ยเพิ่งได้รองเท้ามา
ห้องแดงเหรอพี่
เออห้องขวาน่ะห้องแดง
ห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้
ห้องเกตปลอดภัยเข้ามาแล้วค่ะ
ห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัย
โคตรเซ็งกูเพิ่งได้รองเท้ามาตะกี้
ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ห้องขวาเปิดให้ใครโยนนะ
อ่ะเดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยน
ไม่มีรองเท้าเนี่ย
รองเท้าเดี๋ยวข้างเดียวเอา
วิ่งไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
มันไม่ขึ้นว่าปลอดภัยว่ะ
ลุงเนกิอะเข้าไปเลย
โอ้โหรองเท้าก็ไม่มี
เอ้ยเนี่ยขวาเนี่ยเฟิร์สโยนนี่
ห้องเนี้ย
โอ้โหเอ้ยโอเคแล้วมีอันนี้โอเคแล้วนะ
โอเคแล้ว
มันหลอกเราอ้าหลอกฉันจะลงเป็น
ระเบิด
ประตูประตูเฮ้ย
รองเท้ารองเท้
รองเท้ารองเท้า
เสร็จ
ไปพี่โยนไปห้องแดง
อีกแล้วเหรอ
โยนไปที่ห้องแดง
ในห้องนี้
โยนโยนโยนดิโยนดิห้องเนี้ย
ยึบ
ยึบ
เอ้ย
ยึบ
เอ้ย
เฮ้ยเข้าไปเลย
ในห้องปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ปลอดภัยหมดเลยเว้ย
ห้องนี้ปลอดภัย
งั้นเราต้องไปขวาเปล่า
ตกลงไปไหม
เพราะเราอยู่ทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวเอาเขาเข้ารองเท้าก่อน
โอเค
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น มา
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้หันหน้าไปนี้แหละ ยึช เอ้ย
เซอร์ไพรส์
วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
เอ้ยปลอดภัยปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย
ปลอดภัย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 เข้ามาเลย
มาไปสองห้องติดสองห้องติด
ไปตาย
วิ่งเข้าไปเอ้ยตายอ่ะเลย
ฮึช เฮ้ยรอก่อน
ไอ้คนบ้าคนบ้าคนบ้า
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันมา
ลงล่างลงล่างนิดนึง
นี่เราอยู่นี่อยู่นี่
โอเค
ซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยชิบ
คนบ้าคนบ้า
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันหมดมา
นี่อยู่ห้องนี้
ปลอดภัยเหรอเฮ้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัย
ไม่ได้ปลอดภัยไม่ได้ปลอดภัยไม่ได้ปลอดภัย ไม่ได้ปลอดภัยไม่ได้ปลอดภัย
โอ้ย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ได้ปลอดภัย
เอารองเท้ากูหายไปไหน โอ้มันตัดรองเท้าทิ้งด้วย
เฮ้ยใครตายมั่งแล้ววะ
ยัง
เลย
ไม่มีใครตายเลย
สวัสดีนายนายชื่ออะไรอ่ะนาย
โยนรองเท้าหน่อยโยนรองเท้าหน่อยห้องเนี้ย
นายไม่มีอ่ะ
โอ้ยถ้าคนบ้าอยู่ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง
เมื่อกี้ยังมีนะเลยนะเห็นไหมมาเห็นไหม
ไทยบัตฟักเกอร์อีกแล้ว
ทำไมตีนเปล่าเหมือนไปงานวัดกันเหรอ
แล้วรองเท้าหมดแล้วอ่ะทุกคน
โอ้โห
เขาไปเอาเท้าเขาไปหยิบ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 
โอ้ยกระโดดมาอย่างสูง
กระโดดข้ามหัวเลยไม่โคตรโหดยิ่งกว่า นักบาส
เดี๋ยวรอมันระเบิดแป๊บนึง
วิ่งกระโดดข้ามหัวนี่โคตรนักบาส โอเคมันฆ่าคนบ้าแล้ว
คนบ้าไปแล้ว
คนบ้าเป็นเศษชิ้นเนื้อไปแล้ว
ลากก่อย
อ่ะรองเท้าพี่ข้างนึง
เอารองเท้าไป วิ่งแล้ว
เอ้า
เฮ้ยน่าจะปลอดภัยนะคะ
รอขาแย่ก่อน
เฮ้ย
ปลอดภัยห้องนั้นปลอดภัย
อ่ะ
เฮ้ยห้องนี้ไม่ปลอดภัยห้องนี้ไม่ปลอดภัย
ว้าวไปแล้ว
สวัสดี
อย่าตามเข้ามานะ
ไม่เดิน
เฮ้ยโยนโยนโยน
วิ่งสิรออะไร
เฮ้ยกลับมากลับมามาแล้ว
สายฟ้าสายฟ้า
เฮ้ยห้องล่าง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 
อ่ะเราลองไปดู
ห้องล่างไม่ได้
ห้องล่างก็ไปข้างหน้า
เนี่ยทางขวาทางขวา
ได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ยจะเฮ้ยกลับมากลับมา โอ้โห
ไฟอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
hard ไง hard ไง
ธรรมดาธรรมดา แล้วทางออกอยู่
เฮ้ยเอ้า
โอ้ยลาก่อย
bye bye เนกิครับเท่านี้ bye bye เนกิ
คุณลุงคุณลุง bye bye
bye bye
ลุย มาสิมาสิเอามา
คุณลุง
bye
ไม่น่ารีบเลยรองเท้าก็มี
รองเท้าก็มี
รองเท้าไม่มีเอาผมมีรองเท้าเหรอ
ไม่ใช่เหมือนใครมีมิสเตอร์เฟิร์ส
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง คือกำลังจะโยนไปอ่ะ
ลองไงลองแย่ขาไม่คิดว่ามันจะปิดห้องเร็วขนาดนี้
แย่ปุ๊บปิดปั๊บเลย
โอ้โหเข้าไงวะเนี่ย
นั่นไง
ไปแล้วแหละเอ้ยถึงเส้นชัยแล้ว
เดี๋ยว
เย้
ไปไม่ได้
เย้ ขาดใครอีกคนนึงอะ
วิจัดเฟิร์ส
เฟิร์ส
เฟิร์ส
เฟิร์สช้าเฟิร์สมาเร็วเฟิร์สมาเร็ว
ประตูแม่งไม่เปิด
ยืนเซิร์งยืนเซิร์งอยู่ยืนเซิร์งอยู่เซิร์งอยู่เซิร์งอยู่
โอ้ เรียบร้อย
โอ้
ตายไปสองนะคะหัวไชเท้าซอยกับเนกิจัมนะคะ
ขำเท่านี้เลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกมกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย